ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาด ท่าข้ามนะครับท่านผู้ชม ตลาดท่าข้าม ตลาดพุนพินครับตลาดเย็นก็จะมีตลาดทุกวันเลยนะครับ ผู้คนเขามากมายนะครับเขาจะมาเดินตลาดตอนเย็นๆนะครับเขามีของขายสอง ฝั่งถนนนะครับก็ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถก็ตรงไปก็เลี้ยวขวาถึงสามแยกเลี้ยวขวาก็ถึง สถานีรถไฟพุนพินนะครับท่านผู้ชมนี่ ครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดิน ในตลาดว่ามีอะไรกันบ้างในตลาดนะครับ ก็จะมีของขายนะครับ ครับ ถนนสายหลักเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ถนนสายหลักนะครับนี่เข้าซอยนะครับจุดนี้นะครับเข้าซอย ก็มีของขายมากมายเลยครับนี่ ไก่ มีพร้อมเลยนะครับโอ้ไก่ของพวกนะครับไก่ โอ้นะครับ โอ้ไก่ กับผลไม้ เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมเยอะเลย รองเท้า เดี๋ยวจะเดินเข้าด้านในนะครับ นี่ครับใน เนี่ยของเยอะนะครับในตลาดของเยอะมากนี่ครับกับข้าวมีข้าวแกง ครับตลาดก็จะมีทุกวันนะครับท่านผู้ชมตลาดก็จะมีทุกวัน โอ้ยังสภาพกริบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ จากสุราษฎร์พุนพิน รถมาถึงที่สถานีรถไฟพุนพินเมืองสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราแวะไปหาร้านอาหารมุสลิมนะครับ มันก็จะมีร้านมุสลิมอยู่ร้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวมา พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศตอนค่ำๆเย็นๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป เลี้ยวขวา
เก็บบทเสร็จนะครับ
เราไปแก้บวชครับแก้บวชเสร็จแล้วแล้วก็เราไปกินข้าวนะครับที่ร้าน อาหารมุสลิมนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟพุนพินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมลงไปชมบรรยากาศด้านในสถานีรถไฟพุนพินดูดิครับว่าก็จะมี คนเยอะไหมคนเยอะไหมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวแวะไปดูเสร็จแล้วเราค่อยเลยไปทานอาหาร มุสลิมร้านไม่ไกลนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจอดรถตรงนี้ก่อน จอดสักแป๊บหนึ่ง นี่คิวรถแท็กซี่แต่ว่าจอดได้มั้ง จอดได้ไหมโอ้
นี่สนุกขึ้นมาวันนี้
เดี๋ยวเราเดินเราไปจอดรถตรงนู้นดีกว่า จอดรถร้านข้าวเดี๋ยวเราเดินไปสถานีรถไฟเราสั่งอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินไป นะบุดา
ครับ
นี่เอามากับพี่บุสเดอร์นี่เราจอดตรงนี้เลย
บุรี
นี่ ปึ๊บ
ปีนไม่มี
ลงไปเราไปลุยกันที่สถานีรถไฟดูว่ามีอะไรกันบ้างที่สถานีรถไฟว่าคนเยอะไหมที่สถานีพุนพินนะครับนี่ เป็นร้านอาหารมุสลิมนะครับเดี๋ยวเราไปทานข้าวเดี๋ยวไปสั่งข้าวก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีรถไฟก็ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารมุสลิมแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารมุสลิมพร้อมๆกันมาพุทธนี่ไปหาร้านมุสลิมครับ บุตรกินอะไรบุตร เดี๋ยวสั่งข้าวก่อนนะ เดี๋ยวสั่งข้าวก่อน นี่ร้านอาหารมุสลิมที่หน้าสถานีรถไฟนะครับนี่บุตรอะไร อะไรอะ อะไร เอาบังเป็นอันนี้ก็ได้นะ บุตรนั่งก่อนก็ได้เดี๋ยวเดินไปสถานีรถไฟนะ บังเป็นเอาเครื่องแกงก็ได้บัง
เครื่องแกง
เครื่องแกงทะเล
ไก่ไข่ดาวเครื่องแกงทะเลไข่ดาว
กัน ใช่ ไข่ดาว
ไข่ดาว
สองนะ
เครื่องแกงทะเลไข่ดาวสอง
ครับ เดี๋ยว
เอาเป็นนั่ง
เอานั่งก่อนได้นะบุญนะเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินไปนู่นนะ
ข้างในก็ได้ บังนั่งก่อน
ได้
เดี๋ยวผมเอานะรอนะไป
ครับ ได้ครับบัง
กินน้ำอะไรครับ
เอา
ชาโอเลี้ยง
น้ำเปล่าก่อนแล้วกันบัง
น้ำเปล่านะ
ครับน้ำเปล่าก่อนนะครับ นี่ร้านอาหารมุสลิมนะครับท่านผู้ชม ร้านอาหารมุสลิมที่อยู่หน้าสถานีใกล้ๆสถานีรถไฟพุนพินนะครับนี่วันนี้มาสั่งอาหาร นะครับบังบริการอย่างดีเลยนะครับนี่ ก็มีนะครับนะอ๋อโรตีก็มีนะครับนี่โรตี
อยู่ที่ระเบิด
ระเบิดเหรอโอ้ยกลัวจังระเบิดนะ
จ้า <laughs> หลบนะ
นี่นะครับโรตีระเบิดก็มีครับนี่เห็นกะบอกว่าโอ้ไหน นี่โรตีระเบิดเหรอครับ
จ้า
โอ้โห
หลบด้วยนะหลบ
นั่นน่ะโอ้ต้องหลบด้วยใช่ไหม
น่ากลัวมาก
โอ้จริงเหรอไหนลองดูดิ
<laughs>
ไหนลองดูเขาทำยังไงครับโรตีระเบิดนี่ ทำยังไงอ่ะ
เนี่ย
นั่นระเบิดเหรอ
นมเนยข้างใน
โอ้
ใส่นมเนยข้างในจ้ะ
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวท่านเราสั่ง สักชิ้นนะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวว่า
จ้า
เนี่ยโรตีระเบิด นี่ก็ทำอย่างนี้เหรอแล้วก็ตบไหม
ไม่ตกจ้ะ
โอ้ก็ไม่ตบ
แต่มันก็ระเบิดเอง
โอ้มันระเบิดเองเลยโอ้โรตีระเบิดเก่าก็บอก นี่ครับ
สั่งข้าวหรือยังนะคะ
สั่งแล้ว
จ้า
นี่ครับร้านข้าวนะครับอยู่ที่ติดกับ สถานีรถไฟพุนพินนะครับ ถ้าตรงไปนู้นก็จะไปสุราษฎร์นะครับ ไปสุราษฎร์ ครับอยู่ตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเดิน ชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเราแวะทานข้าวก่อนนะครับ แวะทานข้าวก่อนเนี่ยอาหารตามสั่งนะครับ อาหารตามสั่งนี่ครับกำลังผัดอยู่ นี่อาหารตามสั่งโอ้โหนี่ครับโอ้โหอาหารทะเล ทะเลเลยคืนนี้แก้บวชด้วยอาหารทะเล ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทานข้าวพร้อมกันนะครับไป
มาเลยนะครับมา
นี่ข้าวมาแล้วนะครับสั่งแป๊บเดียวนะครับได้แล้วอาหารตามสั่งนะครับ นี่น้ำพร้อมนะครับ นี่บรรยากาศชิวๆเลยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศชิวๆเลย เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟพุนพินพร้อมๆกันนะครับ บรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับท่านผู้ชมโน่มาแล้วมาแล้ว อาหารตามสั่งผมมาทานบ่อยร้านบางนี่มาแล้วโอ้โหไก่ดาว โอ้โหนี่ครับสุดๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาทานข้าวก่อนนะครับ5 นาที เรียบร้อยเลยครับอาหารก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมอาหารอร่อยนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวพี่บุตรจัดหมดเลยนะครับ หมดเลย อาหารอร่อยนะครับผัดเครื่องแกงทะเลนะครับ กุ้งสดปลาหมึกสดไก่ดาวโอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ช
ป้ามร้อยตัวนะ ร้อยตัวเดียว
มโอเคเลยนะครับ โอ้โห อร่อยเลยนะครับข้าว ผัดเครื่องแกงทะเลนะครับ ร้านก็จะเปิด ช่วง ตี 3บ่าย 3 โมงถึง เที่ยงคืนนะครับ อร่อยนะครับอร่อยใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ ร้านนี้ร้านมุสลิมนะครับถ้าเกิดมาจากตรังก็รถไฟมาจอดที่สถานีก็ลงมาทานอาหารได้อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟพร้อมๆกันนะครับโอเคไป ก็หิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟครับจะไปชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟพร้อมๆกันนะครับ ว่าบรรยากาศ ช่วงกลางคืนนะครับ จะมีคนเยอะไหมครับที่ตลาดสถานีรถไฟพุนพินนะครับ จากพุนพินจุดนี้นะครับไปที่เมืองสุราษฎร์ก็ประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับต้องนั่งรถไปนะครับท่านผู้ชมต้องนั่งรถไปแล้วก็จะมีรถแท็กซี่ด้วยนะครับรถแท็กซี่นะครับ มีรถแท็กซี่จอด รออยู่จุดนี้นะครับ ถ้าเกิดมาจากตรังหรือมาจากกรุงเทพมาลงสุราษฎร์นะครับ เข้าเมืองบ้านดอนไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่นั่งแท็กซี่ไปนะครับนั่งแท็กซี่ไปแต่ว่ามาคนเดียวบางทีก็หลายตังค์เหมือนกันเป็นร้อย ครับเหมาต้องเหมาไปนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศใน ที่ สถานีรถไฟนะครับไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบันได ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม
เป็นตัวอะไร
ฮะ
ฮัลโหล
โอ้เดินข้ามฝั่งโน้นไปได้นะครับท่านผู้ชม เดินข้ามฝั่งโน้นไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชม โอ้โหนี่ครับที่สถานีรถไฟพุนพิน บรรยากาศแบบสุดฟินเลยตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ผมไปกรุงเทพนะครับ ไปกรุงเทพ ก็นุไปทุ่งสงไปตรังนะครับท่านผู้ชมปัตตานียะลาฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมดูสถานีรถไฟตอนกลางคืนนะครับ จุดนี้เดินข้ามฝั่งไปได้เลยนะครับ เดินข้ามฝั่งฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นไปกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ นะครับ โอ้โหนี่ครับ ยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชมยามค่ำคืน สถานีรถไฟ นี่ข้ามไปที่ท่าข้ามฝั่งท่าข้ามนะครับ นี่สถานีย่อยอะ
นี่หัวกัน
อะไรวะ
นี่
เหมือนกันเด้อ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างนะครับที่หน้าสถานีพร้อมๆกันนะครับไป
นู้นลงล่าง
โอ้ยตรงนู้นไปนู่นไปท่าข้ามนู้น ดิสถานีอยู่ดิ มา เลย
ไหนตอนนี้
สถานีพุนพิน
ไหน
อ่ะ
นู้นตอนนู้น
อันนี้ลงทางนี้ก็ได้มา
เอาละ นู้น
ไหน ไอ้นู้นไปท่าข้ามไปฝั่งท่าเรืออะไรนู้น นู้นไปฝั่งนู้นอันนี้เราเดินไปที่รถไฟจอดนี่ มา
ไอ้นู้นไปที่ร้าน
นี่ มาอยู่ที่ชานชาลาครับท่านผู้ชมนี่ ชานชาลาหัวรถจักร จะขึ้นรถเหรอรถบัส จะไปกรุงเทพเหรอ ไปไหมจะไปซื้อตั๋วจากฝั่งนู้นเลยไป ครับ นี่จุดที่ชานชาลา2ครับท่านผู้ชมชานชาลา2นะครับ โอ้โหนู่นครับสถานีรถไฟฝั่งนู้นนะครับนู่นนะครับ บรรยากาศแบบ นี่ครับตอนกลางคืน ยามค่ำคืนเลยครับ ยามค่ำคืนนี่ครับผู้โดยสารก็จะนั่งรอรถอยู่นะครับท่านผู้ชม นั่งรอรถอยู่จุดนู้นนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นไป นี่ครับ ฝั่งนู้นก็มาจากตรังครับ ตรังปัตตานียะลา นี่ครับจอดที่ชานชาลานี่ แล้วก็ไปกรุงเทพฝั่งโน้นนะครับท่าน โอเคมุดมา นี่ครับ นี่ครับจุดสถานีรถไฟเมืองสุราษฎร์ธานีนี่ บรรยากาศแบบสุดฟินเลยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ นี่นะครับ ประชาสัมพันธ์จุดนี้นะครับ นู่นชันชลานะครับ ผู้โดยสารก็ทั้งนักท่องเที่ยวก็จะมานั่งรอครับ มานั่งรอรถกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับจุดขายตั๋วครับ จุดขายตั๋ว นะครับนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยว นะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก นะครับถ้าจอดที่ลงก็มาลงที่รอรถจุดนี้ได้เลยนะครับก็รถโดยสารก็จะมีนะครับก็จะวิ่งเข้าไป ในเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับในรถโดยสารก็จะมีรถโดยสารพร้อมเลยนะครับ เราก็ คืนนี้ครับมาทำคลิปให้กับ FC ได้ชมบรรยากาศ ที่ สถานีรถไฟพุนพินนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมตอนกลางคืนนะครับว่า ผู้คนจะเยอะขนาดไหนนะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับต้องขับรถไปจากพุนพินไป สุราษฎร์ประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับ10 กว่ากิโลนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้ารถโดยสารตอนกลางคืนประมาณเป็นร้อยครับท่านผู้ชม แต่เราพารถส่วนตัวครับรถส่วนตัว ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับนี่ร้านอาหารอยู่จุดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ร้านอาหารอยู่จุดนี้นะครับ โอเคเราได้เดินทางต่อนะครับไป นี่ครับร้านอาหารมุสลิมนะครับที่ทานข้าวตะกี้นะครับ ก็ได้ขึ้นรถนะครับ
Ke dirang buah dirang dengan
<laughs>
buatan baik. ผิดกว้างเตือนยืน รถใจอันนะ
นี่ครับสถานีรถไฟพุนพินนะครับ
คุณปิน
ฝั่งซ้ายมาก็ ตลาดตะกี้นะครับที่เราจะเดินตลาดตะกี้มาตอนเย็นนะครับ ฝั่งฝานี้นะครับจะเป็น เทศบาลเมืองท่าข้ามนะครับท่านผู้ชมนี่ ฝั่งฝานี้จะเป็นเทศบาลเมืองท่าข้าม ก็ตรงไปนะครับเราจะไปเมืองสุราษฎร์บ้านดอนนะครับบ้านดอน อันนี้ครับฝั่งนี้ด้านฝาเทศบาลท่าข้าม ซ้ายมือผมก็เป็นตลาดนะครับตลาด เป็นตลาดเย็นนะครับทุกวัน มีของขายมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยถึง ไฟแดงนี้เดี๋ยวซ้ายไปกรุงเทพตรงไปบ้านดอนนะครับท่านผู้ชม โอเคเราจะตรงไปบ้านดอนเลยนะครับ
นี่ต้องเตรียม
เนี่ยซ้ายมือไปกรุงเทพ ตรงไปบ้านดอนเมืองสุราษฎร์ธานีโอเค ขับรถมาจากพุนพินมาถึงสี่แยกท่าคูบก่อนจะเข้า ตัวเมืองบ้านดอนแหละครับอีกไม่นานนะครับก็ขับรถจาก ตะกี้มาจากพุนพินประมาณ16 กิโลครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่สี่แยกท่าคูบแล้วนะครับ สี่แยกท่าคูบเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานจะเข้าไปในเมืองบ้านดอนนะครับสี่แยกท่าคูบ จุดนี้นะครับซ้ายมือไปชุมพรไปกรุงเทพไปสนามบิน
บิน
ขวามือนะครับด้านขวาก็ไป นครนะครับไปนครไป ลงไปใต้ครับลงไปใต้ ก็ตอนนี้เราเข้าไป
มันจะตั้ง
สู่ตัวเมืองบ้านดอนนะครับท่านผู้ชม โอเค โอ้น่าจะน่าเดินทั้งรอบนะ เอาหัน
ได้ได้
นี้ก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมานอนพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะออกเดินทางต่อครับ พรุ่งนี้ก็ว่าจะไปเมืองนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ